จัดอันดับ 12 ราศีที่แฟนเก่าหรือคนเก่าจะกลับมาหาคุณใน 3 เดือนนี้ คลิปนี้ timeless ค่ะ มันเป็นของคุณค่ะ ดังนั้นฟังให้จบเลยนะคะ เพราะบางทีคำตอบนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ ชาวกันคะ confirm ว่าคนเก่ากลับมาแน่ แต่กลับมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณค่ะ เพราะว่าชาวราศีกันมักจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนรู้สึกพึ่งพาได้ แต่แฟนเก่าที่กลับมาในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาพร้อมความรัก แต่เป็นเพราะเขาต้องการความช่วยเหลือบางอย่างจากคุณค่ะ จะว่าไปนะคะเพิ่งเจอลูกดวงชาวราศีกันเนี่ยแหละนางโทรมาเมาส์ว่าแฟนเก่าอะโทรมาขอคำปรึกษาเรื่องงาน ซึ่งตอนแรกค่ะ เธอก็รู้สึกดีใจที่เขายังไว้ใจเรานะนู่นนั่นนี่ แต่พอเวลาผ่านไปค่ะ เหมือนขอความช่วยเหลือเยอะๆเนาะเธอกลับรู้สึกว่าตานี่เนี่ยกลับมาเพราะว่าเธอสำคัญหรือว่าเพราะเขาแค่ต้องการความช่วยเหลือกันแน่ ก็ทำให้งงงวยกันใหญ่นะคะ ซึ่งชาวราศีกันดวงในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องพูดว่าเขาจะกลับมาเพราะขอความช่วยเหลือจากคุณนั่นแหละค่ะ ลองตั้งขอบเขตให้ชัดเจนกับตัวเองค่ะว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ เราต้องดูแลหัวใจตัวเองก่อนเสมอนะคะ ชาวกรกฎคนเก่าของคุณจะคิดถึงความอบอุ่นและการดูแลที่คุณเคยมอบให้ค่ะ แต่เขาเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการกลับมาแบบจริงจังนะคะ น่าจะมีมาโฉบๆมาดูคุณก่อนค่ะ แล้วก็มาทำให้คุณรู้สึกงงๆสับสนนิดหน่อยในความสัมพันธ์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยต้องรอให้เขาพร้อมเปิดใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ความสัมพันธ์ถึงจะดีขึ้นค่ะ อย่าเพิ่งคาดหวังมากเกินไปนะคะ แต่ให้โอกาสตัวเองได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองด้วยค่ะ ว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มใหม่จริงๆหรือเปล่าค่ะ ชาวพฤษภมักเป็นที่พึ่งที่ดีค่ะ คุณมีความมั่นคงและจริงจังกับคนรักของคุณ ซึ่งตาคนเก่าของคุณเนี่ยก็อาจจะกลับมา เพราะยังคิดถึงความปลอดภัยและความมั่นคงที่คุณเคยมอบให้ เขารู้สึกว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ดังนั้นถ้าเขาอยากได้ความมั่นคง การที่แบบไปไหนมาไหนสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็ยังอยู่อ่ะต้องกลับหาชาวราศีพฤษภเท่านั้น ถ้าเขากลับมาด้วยเหตุผลเดิม ให้ถามตัวเองเลยค่ะว่าคุณพร้อมจะกลับไปอยู่จุดเดิมไหม หรือถึงเวลาแล้วที่คุณต้อง move on ค่ะ เคยไหมคะ ตอนที่คุณคุยหรือคบกับเขา มันเหมือนก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วก็ถอยกลับมาสองก้าวถ้าคุณติดอยู่ใน situation นี้ ชาวราศีเมษบอกเลยค่ะว่าตาคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้ลังเลสุดๆ คนเก่าของคุณแฟนเก่าของคุณนะคะ จะกลับมานะ แต่ว่ากลับมาในเวอร์ชั่นที่ยังมีความย้อนแย้งอยู่ในใจค่ะ ดูเหมือนเขาจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะ move on หรือว่าเขาจะกลับหาคุณแบบเต็มตัวดีละลาละลังไปหมดเลยค่ะ แอบเมานิดนึงก็คือลูกดวงควีนเนี่ยที่เป็นชาวราศีเมษนะคะ เขาก็เคยบอกควีนว่าคนเก่าอ่ะกลับมาจริงๆ อย่างที่ควีนทำนายเลยนะ ในช่วงเวลาที่แบบบอกไว้แบบ exactly แต่ดันกลับมาพร้อมกับความลังเลมาแบบมาใหม่หายมาแบบไม่ชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยทำให้เธอรู้สึกเหมือนติดอยู่ในลูปเดิมๆนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้เวลาเขาและอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจได้ในภายหลังค่ะ และถ้าเกิดว่าเขายังลังเลให้คุณชัดเจนค่ะ ถามตัวเองว่าคุณพร้อมที่จะรอไหม และถ้าคำตอบคือไม่ก็เดินหน้าต่อกับ new person Thank you next คนเก่าของชาวราศีธนูอาจกลับมาพร้อมคำว่าคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เรามีด้วยกันค่ะ และการกลับมาของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คิดจริงจังอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเขายังติดใจในรสชาติชีวิตที่พวกคุณต่างได้สนุกสนานด้วยกันในตอนที่คบกันนะคะ แล้วมันก็เลยแบบติดค้างในใจทำให้เขาไม่สามารถ move on ได้ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่พวกคุณได้ใช้เวลาด้วยกันนั่นแหละ เขาก็เลยจะวนกลับมาใหม่เพื่อตักตวงความสนุกสนานที่พวกคุณมอบให้กันและกันค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่พาเขากลับมาไม่ใช่ความจริงใจ ให้ชัดเจนและวางขอบเขตของตัวเองไว้นะคะ ชาวมังกรจะเป็นคนที่มักสร้างความมั่นใจให้กับคนรอบข้าง และแฟนเก่าของคุณก็อาจกลับมาพร้อมกับความต้องการในความมั่นคงของชีวิตค่ะ คือเขาคบกับคุณแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีอนาคตนั่นแหละก็เลยกลับมาใหม่นะ อย่าให้เขากลับมาเพราะแค่เขาต้องการค่ะ คุณต้องดูว่าเขาพร้อม invest ในความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน ความอบอุ่นและการ support ของชาวราศีมีนเนี่ยทำให้คนเก่าคิดถึงโหยหา และความอ่อนโยนของคุณทำให้เขาติดใจ แต่เขาอ่ะก็อาจจะยังลังเลอยู่ว่าควรจะกลับมาจริงจังกับคุณดีไหมหรือว่าจะอะไรยังไงแต่สุดท้ายเขาก็จะวนเวียนกลับมาเพื่อตักตวงเอาความอบอุ่นที่คุณมอบให้เขาเสพอย่างเต็มที่ เพราะว่าเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆตรงนี้ คุณได้ดูแลและ support จิตใจเขาค่ะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองก่อนนะคะว่าคุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเขาไหมหรือควรปล่อยให้เรื่องนี้เป็นแค่อดีตค่ะ คุณต้องตกตะกอนดูดีๆนะว่าเขากลับมาไม่ได้หวังผลประโยชน์กับคุณนะคะ ไม่ได้หวังแค่ว่ามาทำให้เขาแบบ happy พอ happy เต็มที่แล้วเจอคนใหม่ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ควีนมีเพื่อนเป็นชาวราศีสิงค์ค่ะ ชีเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แล้วชีเพิ่งมาดูดวงกับควีนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ชีเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ที่เพิ่งดูดวงกันไปก่อนที่จะมาดูช่วงต้นปีเมื่อปีที่แล้วที่เขามาดูกันนะคะก็คือควีนทักไปว่าแฟนเก่าชีจะกลับมาแล้วก็คือมาจริงๆ เพิ่งกลับมาเมื่อช่วงประมาณแบบปลายปีที่แล้วอย่างที่ทายไปเลย แล้วตาหน้าน่ะก็คือแบบฟูมฟายเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือนบอกเพื่อนควีนว่าเขารู้สึกเสียใจรู้สึกพลาดที่แบบปล่อยนางไปอะไรเงี้ยคือตอนนั้นน่ะเพื่อนควีนน่ะเขาก็รู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ยเห็นคุณค่าในตัวฉันนะดีจังอะไรเงี้ยแบบอยากกลับมาเพราะว่าเห็นคุณค่าในตัวเรานู่นนั่นนี่ใช่ไหมแต่พอเหมือนแบบเวลาผ่านไปมันคุยกันแล้วมันก็เริ่มมีความแบบเอ๊ะอยู่ว่าเอ้ย มันจริงใจไหมคือผู้หญิงเรามันมีเซนส์นะน้องก็จะมีความรู้สึกแบบขึ้นมาเลยเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาดูดวงกันนะคะควีนก็เลยแนะไปนิดนึงนะคะว่าให้ลองถามตัวเองดูดีๆนะคะว่าผู้ชายคนนี้ที่บอกว่ารู้สึกเสียใจรู้สึกพลาดไปอะค่ะจริงๆมันเป็นเพราะว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเพราะเขารู้สึกขาดบางอย่างในชีวิตนางก็เลยมาเช็คดวงกันเลยนะคะก็จะได้คำตอบในการประกอบการตัดสินใจไปค่ะสิ่งที่ควีนจะบอกก็คือราศีสิงห์ในช่วงนี้เนี่ยคนเก่าอ่ะมันจะกลับเข้ามาแต่ว่ามันจะมาในรูปแบบที่แบบคลุมเครืออยู่นะคะคือกลับมาพอเห็นคุณโดดเด่นเฉิดฉายมีคนเข้ามาจีบนะอาจจะแบบอยากเอาชนะหรือนางไปลองคุยกับคนอื่นแล้วน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีใครดีเท่าคุณก็เลยวนกลับมาทีเนี้ยเราไม่รู้เหตุผลที่แน่นอนคืออะไรค่ะดังนั้น วิธีรับมือนะคะคือความมั่นใจของคุณเป็น keyword ที่สำคัญเลยค่ะคุณต้องถามตัวเองว่าเขากลับมาทำไมแล้วเขาคนนี้ดีพอสำหรับคุณไหมถ้าเกิดว่าการกลับมาของเขาเป็นแค่เหตุผลของคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งมันก็ดีที่ควรจะปล่อยเขาไปแต่ถ้าคุณอยากจะลองเริ่มต้นใหม่กับเขาก็ต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคู่ควรกับความรักของคุณนะคะ ราศีตุลเป็นราศีที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสงบสบายใจแฟนเก่าของคุณค่ะเขาอาจจะกลับมาเพราะว่าเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆแล้วก็รอยยิ้มของคุณค่ะเพราะว่าคุณเปรียบเสมือนพื้นที่ความสบายใจของเขาในช่วงเวลาที่คบกันค่ะถ้าคุณยังรู้สึกดีด้วยกับคนนี้นะคะก็ลองเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะแต่คุณต้องชัดเจนก่อนนะคะว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ แฟนเก่าของคุณชาวกุมคะเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะและเขาจะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณแบบคาดไม่ถึงเช่นทักมาทันทีหลังจากดูคลิปนี้จบหรือทักมาหลังจากไม่ได้คุยกันนานหลายปีหลายเดือนหรือโผล่มาในสถานที่ที่คุณไม่คาดคิดค่ะเพราะว่าจริงๆเขาแอบตามส่องตามสืบคุณอยู่นะคะ เปิดใจคุยกันอย่างชัดเจนค่ะและถามตัวเองว่าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้จริงจังไหมต้องการอยากไปต่อหรือเปล่า เวลาชาวพิจิก in love ชาวพิจิกจะดูแลและเอาใจใส่ดีมากรักมากแคร์มากแต่ยิ่งรักมากพอเลิกกันยิ่งแค้นมากยิ่งเจ็บหนักอะไรเงี้ยคือราศีพิจิก energy คุณดูเป็นแบบนี้นะคะและต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเวลาที่ให้ใครคือให้ไปเลย 100% จนมันทำให้เวลาที่คนเก่าเลิกกับคุณไปค่ะเขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดให้กลับมาอยู่เสมอนะคะและตอนนี้เขาคิดถึงคุณสุดๆค่ะมีแต่คุณวนเวียนอยู่ในหัวเขาตามส่องตามสืบตามดูว่าคุณ move on ไปแล้วหรือยังด้วยนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาทุรนทุรายอยู่ในวังวนเวทมนต์ของคุณที่ร่ายเอาไว้ค่ะและเขาจะติดต่อมาหาคุณแบบปุบปับทันทีค่ะ ถ้าคุณอยากกลับไปจริงๆ ลองถามตัวเองดูว่าคุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดแบบเดิมหรือเปล่า ลองตกตะกอนกับตัวเองดูดีๆนะคะ และต่อมาราศีสุดท้ายค่ะ เดากันได้ไหมคะว่าเป็นราศีอะไรที่เป็นอันดับหนึ่งค่ะ ควีนให้เวลา 3 วินาทีนะคะ 3 2 1
One eternity later.
มาดูกันดีกว่าว่าใช่ราศีคุณหรือเปล่า ราศีเมถุนคุณอยู่ในหัวของคนเก่าบ่อยมากๆ ช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันนะคะ ก็คือวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่สามารถเอาออกไปจากหัวได้ค่ะ แถมคุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ยากที่จะลืมอีกด้วยค่ะ คนของคุณอาจจะกลับมาพร้อมกับคำถาม simple เนาะแบบเฮ้ยสบายดีไหม ช่วงนี้เป็นไงบ้างนะคะ แต่ลึกๆแล้วไอ้ข้อความพวกเนี้ยมันคือการเช็คว่าคุณอะยังเปิดใจเขาอยู่หรือเปล่าค่ะ ทีนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าควรจะตอบยังไง เพราะส่วนหนึ่งก็ยังรู้สึกชอบเขาอยู่ แต่ก็กลัวจะเจ็บอีกครั้ง ตรงนี้คุณควรพิจารณาดีๆเลยนะคะ ถามตัวเองดูว่าคุณอยากกลับไปจริง ๆ หรือแค่เพราะคิดถึงอดีต แต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันได้นะคะควีนช่วยเหลือมาแล้วมากกว่า 26,000 คนค่ะ และควีนยินดีที่จะช่วยคุณไขคำตอบกับเรื่องนี้นะคะ ถ้าคุณยังรู้สึกดีกับเขาลองพูดคุยกันอย่างเปิดใจดูค่ะ แต่ถ้าไม่นะคะ ก็วางขอบเขตของตัวเองให้ชัดเจน เห็นไหมคะว่าแต่ละราศีเนี่ยมีเสน่ห์และเรื่องราวในแบบที่แตกต่างกันค่ะ แต่คำถามสำคัญไม่ใช่แค่ว่าเขาจะกลับมาไหม แต่มันคือคุณอยากให้เขากลับมาจริง ๆ หรือเปล่า ความรักที่ดีเริ่มต้นจากตัวคุณค่ะ และถ้าคุณมั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกคำตอบก็จะชัดเจนเสมอค่ะ คอมเมนต์บอกควีนหน่อยนะคะว่าราศีของคุณอยู่อันดับไหน และคุณกำลังรอแฟนเก่าให้กลับมาหาแบบนี้อยู่หรือเปล่า แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่กำลังสงสัยในความสัมพันธ์เผื่อเขาได้คำตอบเหมือนคุณนะคะ ส่วนใครที่อยากได้คำตอบชัดเจนเลย เอาแบบจุกๆว่าจะกลับมาไหมทำยังไงเขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าค่ะ หลังไมค์มาปรึกษาส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะควีนช่วยมาแล้วมากกว่า 26,000 คนทั่วโลกควีนขอเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่ช่วยคุณปลดล็อกชีวิตพลิกตัวตนหลังไมค์มาพูดคุยกันได้ค่ะ